สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกลมทางพาเพลินนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสย่างตลาดครับ พอดีบังเอิญไปเจอหน้าร้านนะครับ ไปเจอหน้าร้านที่เพิ่นขายสารบำรุงหน้ายางนะครับ มื้อนี้เลยมีโอกาสได้ซื้อมาทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันจะมีผลต่างจากเดิมมากน้อยเท่าใดนะครับ ตามฉลากข้างขวดเพิ่นเขียนบอกว่าให้ทาตรงร่องครับ ตรงร่องที่กรีด แล้วก็บริเวณเหนือรอยกรีดขึ้นมาประมาณ 5 เซนติเมตรเนาะครับ ผมก็ใช้นี่แหละครับ ใช้แปรงสีฟันนี่แหละครับ ในการทา ซึ่งหน้าร้านเพิ่นก็แนะนำมาว่าให้ทาค้างไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมได้ลองซื้อขวด 150 บาทมานะครับ ขวด 150 บาทนี่จะมีประมาณ 600 ซีซีเนาะครับผม ที่เพิ่นเขียนมาในข้างขวดนะครับ ฉลากข้างขวด ข้างขวดจะคือเพิ่มการสังเคราะห์แสงนะครับ เพิ่มการลำเลียงอาหารนะครับ ป้องกันหน้ายางตายนึ่งนะครับ น้ำยางไหลสม่ำเสมอ จากหัวจรดท้ายว่าซั่นครับ ชะลอการผลัดใบของยางพารานะครับ และควรใส่ปุ๋ยควบคู่กันไปนำว่าซั่นครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีนะครับ ตามที่ได้อ่านจากฉลากข้างขวดนะครับ ข้างขวดเพิ่นเขียนมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทาทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ ตามที่เพิ่นแนะนำมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนผมกรีดเลยนะครับ อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ครับ หลังจากทาค้างไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนผมเดินเข้ามาเบิ่งทีแรก รู้สึกเหมือนว่าจะมีน้ำยางซึมออกมานะครับ ผมเลยต้องลอกหน้ายางเก่าอะครับ ออกก่อน ก่อนที่จะกรีดนะครับ ในตอนที่วางมีดกรีดนะครับ ผมรู้สึกว่าหน้ายางจะดูนิ่มกว่าเก่า หรือมันอ่อนไปกว่าเก่านิดนึงอะครับ ก็บ่หลายนะครับ ก็บ่ต่างจากเก่าหลายนะครับ แต่การไหลของน้ำยางครับ ตอนกรีดนะครับ ดูเหมือนจะไหลเร็วกว่าเก่าอยู่นะครับผม หลังจากผมกรีดถิ่มไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไหลอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งไว้จักประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ หลังผมเลิกงานผมจะมาหยอดน้ำกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งว่า 6 ชั่วโมงเนี่ย มีดหนึ่งอะ มันจะมีผลต่างจากเก่าหลายปานใดนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปอีก 6 ชั่วโมงข้างหน้าเลยนะครับผม นี่ครับ หลังจากกรีดทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ น้ำยางก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โดยรวมมีดหนึ่งก็เต็มถ้วยนะครับ ครับ ต้นนี้ถึงกับล้นออกมาเลยครับ ถ้วยเอียงนำแน่ล่ะครับ ครับ บางต้นผ่านไป 6 ชั่วโมงก็ยังไหลอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองเอาไม้ยั่งให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ มีดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปทดลองสารบำรุงและเพิ่มน้ำยางพารานะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาจากตามร้านทั่วไปอะครับ ก็ถือว่าพึงพอใจอยู่นะครับ สำหรับผลที่ออกมานะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ